เชียนแสงโอ้ย จะเก็บแขน โอ้ถือไอ้แสงแสง
เดี๋ยว
ดึง คอย มันถึงสิแต่ว่า ฮุบเขาดิ
จับได้แล้วบ่เลย
จับจะได้มัน
เดี๋ยว พี่ดูพี่ เด้ว้าว เชียนแสง
ปลาเทียนแสง
นี่พี่น้อง ตอนนี้ก็เผาปลาเนาะอันนี้ก็เพิ่นสิลาบ สิบหกก็คือปลาหนึ่งมะนาวอย่างนี้แหละพี่น้องประมาณนี้
ทำให้เจ็บกว่านี้เพราะฉันยังมีเวลา
อ้าวแล้วบ่แนวใส่ แนวใส่
เดี๋ยวก็ผูกมาไป
อันนี้คู่ในคู่ในคางกันได้หน่อย
เออผูกยังไง ผูกเขาผม
คืนงานเลย เจ้ากระดำอยู่
ลำอยู่
ดำอยู่เนาะ
อืมลำอยู่
แต่คลิปเลยบ่เนี่ย
มาลงน้องนำกันนี่
ซื้อกระปุกอยู่ใช่ดิ
สบายดีพี่น้องกราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะพบพ่อกับบ่าวคำแสงมันหน้าพี่น้อง
ฮะ
อยู่ทงไห้ทงหน้าเนาะมื้อนี้
พี่อยู่อันนี้ที่ไพ่
สบายดีสบายดีพี่น้อง ขอบใจว่าคำแซงน้องกระดำนะ
ย่างไปใช้ไปตีเลย
สิมึง
มานะไป
ไปใส่
ลงนำกันนี่
สิไปเฮ็ดกินถ่าเด้
เอาป้าไอพี่
ที่หกปะ
เออ เอาลงกับน้อยๆกับอันนี้เด้อ
ไป เขายังให้เจ้านะเจ้าเขาเห็นเจ้าตึงเฮมานหั่นน่ะ
เดี๋ยวค่อยๆลงน้ำ เออ
มานอยู่บ่
มานะเฮ้ยคนหล่อ
อันกับมานเนาะ
จับผมมาถ่าย
อันกับมานอยู่
มาจะคอยตึกบานแรกบานแรกนะ
ไผตึกวันแหลน้อย วันกันติ
จุดใช้อันกระปุก กระปุ่นก็ยังวะตัวดินบ่
เจียวว่านเจียวอัน
โอ้คืออยู่ส่งคืออยู่การวาดแน่นี่ก็เนาะ
เบิ่งหยุดก่อน เจ้าก็เคยตึกอยู่ติ
เคยตึกอยู่
เคยอยู่เนาะ
จะเบิ่งเด้อ
อีหลีบ่นี่
อีหลี
มุ่นอยู่บ่ มุ่นเนาะเอออ่ะ
บานกว่านั่นพุ่นแหละโอ้
อีหลี ฮะ
บานกว่าว่าได้อยู่บ่
เออบ้านกว่ายัง
บานกว่านี้ก็
<laughs>
แล้วล่ะ
เอาให้มันมุ่นเด้อ
โอ
โอ้้
บ้านเป็นเฉยวะ
ผู้มีกุ้งโอ้ยอยู่น้องนี่
สบายดีพี่น้อง
นี่เลย
นี่บ่
สอนกุ้งก็ได้อยู่
เนาะ แบบว่า
เคยก่อยอยู่
เอาอันน่ะสอนเอาแบบเอาไปก่ออีหยัง
ถ่ายบ่
บ่
อย่าดุดเลย
โอ้ยมาถือ
บ่ตีเอ้ย
ดูต้มเป็ดเด้
ไปบ้านเจ๊นั่นเด้อน้อยๆเด้อบัดนี้
ยังบ่ดิ
หิวข้าวหน่อย เออยังต้มเป็ดก็ไปปั่นไหม
มาถือบ่ถือ
หาเด้เด้คนกลุ่มเลยฮะ
บ่แม่น
ไม่
ถ้ามันถึงมันดึงกะว่าเอาจักโต ไปเบื้องนะ
เอิง
ให้เชียนเบิ่ง
โมเมนต์นั่น
เฮก็ดูยุ่มเต็มยิ้มอยู่บ่ส่งมาสิอยู่
เฮ็ดเมนูพันปลาช่วงนี้หน้าฝนปลาแซ่บ
อย่าฝ่าเว้าอย่าฝ่าเว้า
อย่าเสียบ้านบ่มานไปใช้ป่ามันอยู่ในนี่อยู่แล้วเนาะ
บ่บ่สิเซอร์ไพรส์บ่ เดือนมันสิประมาณ
เออมันอยู่ในนี่มันดีบ่อยากให้จับมันดิ
มาถือเอาคู่พี่มาพี่ น้อยสิวานใจ
เป็น
พูนมันอยู่แถวเจสุด
ไปเบื้องนั้นน้อยๆดูว่าลูกนี่ก็ได้เอากลางลูก
ลอยแคนพี่น้องขับรถไทย
จะลำหน้าเราจะขึ้นขาใช่ไหม นี่อยากรอนะ
ไปแล้วไปแล้ว
ว่าจะไปเบื้องไหนก็บ่ไปอะ
การว่านะครับ
เออมันไล่เขาเจ้ดิ
พระอาภเวทแกหุ่นนี่
เออ โอ้
หนังก็บ่เลิกเนาะ
จึงว่าเข้าเลย
โอ้ผูมันสับป่ะ
บ่เอาบัวมาปล่อย
แต่ว่ามีตลอดปีตลอดชาติน้ำ ตื่นๆนี่
ขนามพวกเอาบัวมาปล่อยเนาะแล้วกินผักบัว
นะมันบกกระโปมเลยไอ้แสงเงินบ่เลยมีเลย
เอาบ่
บ่มีบ่
แม่น
บัวมาอยู่ไส
ยามแลง เอาแล้ว
ฮันเด้บ่ได้
เอาแล้ว
ฮันเด้ได้อยู่ได้ฮะ
ได้อยู่มันบ่แม่นปานนี้
โอ้ย
ไป
ปลานี่นุ่ย
ลูกมัน
ปลากระเดิด
เอิง
คนนิดน้อย
ใช่อยู่ใส่
เอาแจหันก่อนตี
เอาหม้อเอาเนาะขอบ่ มันหนัก
เออนั่นแน่ได้สิได้กินก็เอาลุ้นนะ เนาะ หาบแล้วบ่ขาแห้งมื้อนี้
ฮะ
หาบแล้วบ่ขาแรงมื้อนี้ ยังบ่
นี่ใช้เอาในใช้ไปสืบมันนี่
น่าจะ ได้บ่เต็มดอก
มาจะตื่น
แม่นบ่ ขาแรงจะน่าจะได้บ่เต็มเพราะว่าเจ้า
จะไปดำได้เด้
บ่ค่อยดำหั้นนะแล้วก็เจ้าสุกล้อเจ้าสุกสา
เฮ็ดความอีก
แม่นบ่ เฮ็ดล้อคว่ำอีก
เฮ็ดกะหักอีก
ก็อยากหักมีแต่ติดลบเลยจ้ะ จะต้องจ่ายไม่คออีก 50,000เจ้าไปเบิกโลดแล้วก็จ่ายมา
จะต้องจ่ายเพิ่ม
บ่ได้กิน
ช่วงนี้กินเนาะ
เปลี่ยนมือบ่ โอเค เอามองมือเด้อ
ป่าอยู่ในน้องแท้ๆ
ใช่
หัวหน้าผัวบ่ผู้ปานสัตว์ยา
มองจาก
มื้อนั้นข่อยบ้านจนเมื่อยได้ตัวหนึ่ง
มันจะมันเดือด
แต่เป็นนินตัวเดียวมัน
<laughs> มันก็มีอยู่แต่ว่ามีลายอยู่บ่วะ
เบิดอยู่บ่
ประหยัดเบิร์ดตัวใหญ่มัน
อันเด้เห็นนี่บ่มันขึ้น
นี่เด้เดี๋ยวอันนี้ก็มี
ว่านะมื้อไหนมันถือมันก็หลุดออกอยู่มื้อ
ผู้ รถแล้วแล้ว
ดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้วเช็ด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 
จะออกอะไรกู
แล้ว
บ่ออกนะคันถือ
พี่ดึงทางนี้นี่ เอาดิ
ตัวใหญ่เติมนะคะ
เอาคู่มาเอาคู่มา
เด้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 พอดีปาดโอ้ยโอ้ยสิรถได้ลงลง
อ้าวอย่านะยังไปจมยังไปจม
ไป
ว นายเอ้ย
ไปเลยไปเลย
โอ้ย
อุ้ยโดดมาสิ
ไปสามปนินนั่นนะ
ได้ยิน
ตัวใหญ่แต่มันก็
เอาลงปล่อยลงเคลื่อนตัวหน่อยมา
กูละ
อุ้ยกำลังไหล
นี่จะเอาใส่อันนี้ก่อนมันสิ
โอ้มันอยู่ในนี้แถวนี้เนาะ
เอ๊ะ
มีแถวพักเนาะ
มันจากไหนจากไหน จากไหนจากไหน
ว่านี่ก็ได้นี่นี่มือนึงก็ได้นี่นี่ไปก่อน อันเขาไปจองกุ๊กซ้ำซาขนาดนี้
เอาออกตีหันน่ะป่า
เออย่างไล่เข้าไปหั่นบ่ โอ้ได้สองตู้บักใหญ่เนาะแต่ว่า
บ่เตะมันโดกแหน่
เเคยเจ็บเว้ย
ปลาเอง
ป่านเนาะ
เออปากมือขนาด บ่มีเงี่ยง
อืม
ปับๆเลย
คือน้อยว่าหน่วยใหญ่อีหลีเด้อหอย
หอยนี่มันจะตัวพี่นี่แค่
อุดมสมบูรณ์เด้ ไปเอาน้ำมาใส่ ใส่ประมาณเพียนี่ ให้มันคายขี้ตมเลย
กองมันกอง
นี่เป็นงามเลยนี่
บ่ละ ใส่
ให้มันคายขี้ตมออกเลย
ใส่
ขี้ตมอยู่ในเดือบมัน
บ่ถึกบ่ถึก เดี๋ยวเถื่อมันดัก บัตรหนึ่งเด้อ บัตรสุดท้าย
ขอโอกาสอีกบาทหนึ่ง
เอาหมอกนะ
ยามีคุ้มมันสงสัยมันอยู่คุ้มมัน ก็เบิดแต่บ่จะ
เออ ประเด็นมันขวด
มันเขาแจ้บ่จ้า โอ้ย
งาใหม่งาตอกไปแล
เราเสียนเนาะ
เสียบ่ล่ะ
อืม บ่ถือซับ
บ่ถือบ่
บ่เห็น
คุณอยู่คุณเบิดเก่ง
ตอนนี้เจ้าอยากบ้านไป
บ่ ให้มันลองมือก็ดีแล้ว
เบิดแล้วบ่อนหันนะ
เบิดแล้ว
สรุปกำลังสิมีป้าเอาอย่าเลย
อีสิบ่
มีบ่
วันแจ้นี่บ่ ตีเบิ่ง
นี่ๆโอ้ มันสิ
เอางมงมงม
เอาแน่แล้วบัดนี้
งมมาเลย
งมบ่
งมงม
จำม่วน
มาดิ
อยู่ในนี่แหละ
ดิ้นอยู่เนาะ
งมเอาโลดนี่
ถ้าจับได้ก็จักหลายเลย
ตีให้มันไปพุ่นเบิด ให้มันถือเบิด
มีโอกาสอยู่ใด เฮ็ดจังซี่ก็ได้ อยู่ได้
อยู่ดี
มีไหม
ปักมือนะ
ดี
เด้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 
ไปใส่ละ โอ้ปลานะ
จับแห้งกับบ่หานเนาะ
ม่วนปลานี้
นี่ปุ่ม
ปลา ขึ้นเหมือน ม่วนปลานี้
โอ้ ปลาอย่างเหีย บ่เห็นปลานี่
บ่แม่น
โอ้ปลาอัน
เออปลา
ปลาขาวปลา อันนี้บ่
เออเฮ็ดจังสิม่วนเนาะ
เออ
เออวานแต่ก็พากันงมบ่ต้องแก่เด้
ม่วน
มันหามันถือเครื่องตัวเด้ ก็งม
คือลูกแฮบ่
ไผมีกิ่วมานว่านเบิ่ง
เอาเบิ้งบาวดิจัง
เดี๋ยวพูดละโตซองเรื่อยๆ
ไปบ่ ยังขยับไปยังบ่
อย่าป้าเว้ย
ก็เลยกิน
บ่ได้ยังขยับเห็นบ่
ก็เลยกินบ่แซ่บซะเนาะผักเกษตรมื้ออื่น
บ่ตลอด
ตัวหน่อยกะยา
โอ้ผีมันมาเห็ดขุมอยู่
นี่ดิ
แสดงว่าปลานิ่นตัวใหญ่มันก็มันเดือบ่หลายปานใด
ไปดิ
คือว่าไหนเพิ่นสิเอาอันนั้น เอาหม้อผู้เนี้ยมัน
มาเบิ่งเซียนทางสารวันเฮาเนาะ
กินปลามูดเนาะ
เบิ่งเซียนทางสารวันเฮา ตอนนี้ก็ รอตึกเอาป้าเนาะสิเอาขึ้นไปเฮ็ดมัน
เงี้ยไปเบื้องแคบๆมัน
เอาขึ้นไปเฮ็ดสู่กันกินเฮ็ดพันธุ์ป้าหรือว่า มาหนึ่งมะนาวอย่างนี้แหละก็บ่รู้คือกันเนาะ คันบ่ได้ก็คือสิได้ปิ้งตำบักหุ่งซั่นนั่นแหละ อันนี้ก็เซียนมาจากสารวันคือกันเด้พี่น้อง
มีเสียงอยู่แล้วอันสวัสดีพี่น้อง
อันนี้ก็เซียนต่างลางคือกันบ่
เสียงตังดาก
บ่าว
ต้องเสียงสิแล้วบ่า
อันคนกาฬสินธุ์เนาะ
ดึงรถ
คนกลุ่มอยู่บ่ คันบ่ดึงแสดงว่าบ่แม่นบ่มี
ถ้ามันบ่ดึงขึ้นมาโลดแม่นบ่มีแหละ
โอ้โหไล่ตอมไปใส่เจ้พุ่นเนาะ ตอมไป
ถือสมากี่ห้อย โอ้ยเลย
โอ้ใหญ่อีหลีบ่
ไอ้บาดเด้งเหรอ
พุ่นตอมไปใส่เจ้พุ่น
เบิ่งดูปะ ไปบ้านบ่ได้เป็นได้ไอ้แสง
ซื่อๆแบบ
ไปกับบ้านไปตามที่ตาม แต่ละคนครับไปใส่บ่มอนอะ มอนเนาะจะไปใส่เลย ไปแล้ว
มันย่างเข้าพุ่นแล้ว
พวกปลากันเลย
ได้ตัวหนึ่ง
เบิดแต่มั้ง
ไปย่างเขามาไล่มาอันนี้ เจ๊ เนี่ยได้
จับบ่ได้ เจ้ากับบ้านเป็นบ่
เป็นอยู่ ถูก คืออยู่ น้อง
ย้ายสิ
มันก็มีไปเบิดแหละแต่ว่าเราบ่เห็นเนาะน่ะ แล่น โอ้
เอาอันนี้มาใส่เอาไป
ถือแล้ว
บ่ซองกระซ้ำแหละตอนนี้เอาคู่มาเอาคู่มา
ถือไอ้เดียวนี่ฮะ มันมักถือเด้อ
บ่ซองกระซ้ำเลย
เดี๋ยวมองมาใส่เอาไป
หะดิ
นี่
คือสิบ่ใหญ่
ถือปลานะ
ปลา
โอ้โหแขนบ่ได้
ลูกแห่ปิ่นขึ้นมาถึง นี่ดิ
ถืออยู่
เบิ่งวานในบัดหนึ่ง
กระทือ
จับนี่
จับเสร็จ
หันเลย มันต้องทุกคนอะไรเนาะ มันต้องเสียนแซงเบิ่ง
เชียนแดงบ่ว่า
จะเจ็บมือแขน
เชียนแดงบ่ว่าเงี้ย ฟานโด
จะเจ็บมือแขนพี่น้องเอ้ย
โอ้ถือไอ้แซงแซง
เดี๋ยว
ดึง คอย มันเป็นจังซี่แต่ว่า ฮุบเขาดิ
จับได้แล้วบ่เลย
จับจะได้มัน
เดี๋ยว พี่อยู่พี่ เด้ว้าว
ว้า ว
เสียนแซงแล้ว
ปลาเทียนแสง
โอ้นะ บ่อยากคนใดนะ
โอ้ มัน
หอดมือจังได๋เนาะ
ต้องหอดมือเสียน
เกือบบ่ได้กิน
เกือบ
นี่พี่น้องเอ้ย
หอย
ความใหญ่เนาะใหญ่ดีเนาะ คือสีบ่ได้อันนั้นโลด เอาบ่ว่าฮอย นี่ก็ขุได้หมู่เก็บเอาเนาะ <laughs> ดีใจแต่นะ เจ็บนี่พี่น้องเอ้ย มันดีนี่กะ ตัวนี้คือบ่ดี
แค่สิถือ
ปวดขี้ ปีแต่สามตัวป้า มาอันเถอะเฮ้ย
แสดงว่า
เดี๋ยวหอมาคอยผู้
สี่มือยังบ่ตกเนาะ
มาคอยใส่น้ำ โอ้ยไปจักเนาะ
พี่น้องเลย สี่โตพอดี พอดีพอดีพอเลยไป
ได้จักช่องโตของใครเนาะ
<laughs> มันยังมีอีกอยู่หัก สิได้อันอยู่ว่าแบบนี้มัน
นี่มาเอาบอลแจ้นี่มา
นี่ดอก ดองเบิ้งคนหนาน่ะเอ้า
สุดท้ายเนาะได้ก็ขึ้นบ่ได้ก็ขึ้นเนาะ
<laughs>
โอ้ยเป็นยังขึ้นเลย เอาเข้มแข็งมันเด้อขึ้นมาเด้อ
อีกุ้งก็มีด้วยนี่ เดี๋ยวมันลงไป
มันมายุดหรือว่าจัก
โอ้บ่หยุด ตัดหนานบอกเอาล่นตั้งนาน
โอ้ของกันเด้อ
สไตล์เก่าของยากระจายนี่สิแล้วมันก็ได้คือเก่าคันมันถือ
มาดีเลยเนาะ บัดนี้เบาละเห็นแล้ว เลยนะ
ตึกวะดึงวะ
เด้อ หนึ่งบาทหนึ่ง มิดเลย
<laughs> ออกไม่ออก
ว้านั่นเด้หอย
ออกเลย
เอามาหอยเห็นเด้
ออกแล้ว บ่ให้รีบ่ว่าจะตู่
เอาอีกบาทหนึงค่ะ
ฮะ
แก้วก่อน
เลยมันบ่อยากพอ
เนาะกระเทินว่าเห็นแล้วก็
เดี๋ยวก็บ่เลิกๆมาอยากอีกแล้ว
เห็นให้มันกิน เจ็บแขนเลยว่ะ นักอะไรแห่
เฮ้ย่าง
เฮ้ยเอาบันได้ปะ
เดี๋ยวแถวเก่าแหละ เดี๋ยว
วันนี้บ่มันทั้งนานเจ้า บอนเก่า
โอ้
สู้หย่อนดิ มันถือบอลขาดเลยนะบางยามันตั้มอยู่
โอ้มันขาด ปะนะค่ะ
มาพี่น้องตอนนี้เราสิตักแจ่วตักหยัง้เนาะ
โอ ผู้สวยเนาะ ผู้สวยนี่
ตัวไหนทุกคนว่า
ช่วยได้ทุกคนนั่นดีแบบ
สุดยอดได้เรายัง
น้องอันนี่
บ่ข่อยกันข่อยมา
เออ
ไว้ข่อยอาบน้ำมาข่อยมาซอยรัดแต่ปานนี้
อืม
อันนี้เอิ่น จะได้ถือประมาณเอ้ยจนว่า ท่อรถนะสิเฮ็ดต่อดีบ่วะ
<laughs> นี่พี่น้อง อันนี้กะเพราปลาเนาะอันนี้ก็เพิ่นสิราด
จิ้มซีฟู้ด
อิหยัง กินซีฟู้ดก็คือปลานึ่งมะนาวหยังนี่แหละพี่น้องประมาณนี้เนาะเอิ้น
เอาใส่หันบ่
ได้บ่ เอ้ยเดี๋ยว
ถือเอาก็ได้ไป ค่าแต่ปลาตัวอย่างเลยบ่
อืม
โอ้ตัวนั้นก็ยัง
ตัวนี้
ก็ เอาส่ำนี้ไปกินก่อนก็ได้
อืม
ตัวนั้นก็
แต่ว่าตัวนี้คันเราบ่เบิ่งมันสิเปื่อย
เออเนาะ
เดี๋ยวข่อยเอาตัวนี้ขึ้นพอดีข่อยสิย่างไปเลย
อืม เอาไปเลยดิเนาะ
อืม ไปเลย ไป กินข้าวนำกันเนาะ
สามสิได้กินนี่จักโมงเดี๋ยวนี้อัน
ตอนนี้เป็นเวลา 9:02 น.
3 ทุ่มพอดีพี่น้อง
3 ทุ่มกินข้าว
กินข้าวแลง
แลง
คือแต่6 โมงเย็น5 โมงเย็น
หิวข้าวแล้วก็หิวจนสั่นบัดบ่หิวก็บ่หิว
หิวจั่งซี้แหล้วมันกินแซ่บดี
นี่มาปะนี่
กินแซ่บโพด
อัดเลย
มาพี่น้อง
มา ลุย
อัน
มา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 พี่น้องมา
น้องอันลุย
เอาอันก็จนกัดแขวกัดข้างใส่ สิถ่ายก็บ่ถ่ายหิวเดี๋ยวได้อยู่
อันนั้น
ห่อ
ของกินก็มีอยู่ได้หากแบบอยากนะ
เออ
อยากอันนี้พี่น้อง
เด้
แต่ว่าอดเอาตัวนี้เนาะอยากตัวนี้เนาะ
อยากปั่นปลา อยากตัวนี้ ของกินก็มีอยู่แต่ว่าหากทากินตัวนี้ เห็นมันเป็นตาแซ่บ
เอาพันพันพัน
หัวได้นะเอาพันพันพันอีกนะ
มาพันมาใส่ปาก
ผักหอมป่นก็มีแต่ผักอันเดียวเว้ย
ขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่งพี่น้อง สิบ่ทันเขาเด้อนี่
อืม บ่ทันข้อยดอก
บ่อ่านแห่งหิวเลย
มาสุรัตมา สิยืนเบิ่งได้
เอ้า
เข้า
เอาเลยเว้ยหมอนี่
เข้านี่ทางนี้
รักก็บ่กิน
อ้าวเว้ย
นะบ่
กินก่อนเลย
ทางนั้นกันนี่บ่อย่าพาว
มันจะดูดมือเดี๋ยวนี้
ตัดก่อนนี่ มา
เข้มเชียว แสบเลยเนาะ
เข้มที่มือเจ้า ป้าแซ่บ
เข้ม
คนเผ็ดแซ่บเนาะ
เข้มบ่สรุป
แซ่บ
ปล่อยโลกน้องเพื่อนได้นี่
มาไหม รัดรัด มา
เชิญนี่แต่มอน
เขินบ่
อันนี้เป็นปลาหนึ่งเมืองหนาวเนาะพี่น้อง
อันนี้
สบายดี
อันนี้ปลาหนึ่งเมืองหนาว
เปิดห่านเนาะข้าวน้อยเนาะ
อันนี้ปลาเผา
สุดยอดนะ
น่าเป็นดีเจเด้อเป็นแม่ครัว
ใครบ่ได้กินก็อยากพ่ออยากห่ออยากให้
กล้าสิสั่งแต่ 6 โมงเลย
ยังมาพี่เจ้า
กินปลา
เอ้ย
งามเว้ย
ถ้าสิกินอาหารแดงสั่งแต่ผู้สั่งแต่เวทผู้ว่าแม่ค้า
จองจองออเดอร์ล่วงหน้าวะ
อืม จองหึงๆเนี่ย
เฮ็ดนี่ก็ 3 ชั่วโมง
นี่
บ่ได้จะเข้าฮะ
เอาเพียคนเดียวเนาะ
แม่ค้าคนเดียว
สมมุติว่า เปิดร้านนี่ก็ไผสิเข้ามากินนี่ก็ต้องโทรก่อน3 ชั่วโมงเนาะแล้วจังมาเนาะ
เอาแม่ครัวคนเดียว
เห็นใจแน่ไม่ครัวคนเดียว
ต้อง เฮ็ดทีละออเดอร์เด้ทีละแบบ
น้องอันเด้เป็นผู้ช่วย
โอ้ข่อยหากลับมา
เฮ็ดทีละอย่าง
เกือบหลับแต่กลับมาได้
ค่อยๆเฮ็ดไปนี่แหละ น้องน้อยรับ2-3เทื่อแล้วกลับแต่ว่ากลับมาได้เฉย
รับบ่ ปลา
สั่นเอาเพื่อผู้แห้ง
ตาจนลอย
แล้วก็คือ
เห็นอยู่บ่
เจียวมันบ่ถึงจ้ะ
อ่ะบ่ เออ
ปลา
เบิ่งมันแซ่บส่ำใดวะ
อันนั้นบ่าวอันนั้นได้บ่มาเนาะ
บ่มาเนาะ
บ่าวลิ
มานั่งทำ
นั่งหันแหละ ถึงอยู่บ่ล่ะ
มาเทิงป่า
ยังมาอีกยังมาอีกจักหน่อย
นี่เอาปลาหัน ลองพอไปหา โอ้ ไม่บอกกับคุณฮะ
แซ่บอี
เบิ่งลองเบิ่งอันนี้ลองเบิ่งนะน้อยอัน
อืม
ลองเบิ่ง ปลาหนึ่งเมืองหนาวมันสิคือแบบในหานบ่
ไม่บอก
ลองเบิ่ง ต้องสดน้ำมันนำแม่นบ่
จดได้เด้อ
ส้มบ่หรือเผ็ดคือเค็ม
เข้ม
ซีฟู้ด ทอด พี่น้อง
เดี๋ยว
เบิ่ง โดดก่อน
เป็นหยังเป็นหยัง
แซ่บ
แซ่บกว่าในห้างอีก
ว้า
เราบ่แซ่บก็บ่เป็นเด้อ มันสิเฮ็ดให้กินเทื่อเดียวนี่แหละ
แซ่บไปเรื่อย แซ่บแบบ
อยู่ในหาดนอน
แบบเว้าแบบในนามคนรู้จักกันบ่
พักถูกเลย
มันคือบริละ
บ่สู้บ่ได้เอา
เอา แซ่บอีดี
แซ่บๆพี่น้อง
เคยเห็น
แม่นบ่
เฮ็ดจั่งใดดี
ในหาดมานะ
เจ้ายัดเข้าปากแล้วก็ให้คำลัง
เห็ดได้ใช้สินี่
โอ้
เฮ็ดเอง
เฮ็ดเอง
ยัดเข้าโลดแล้วก็ให้คำลัง
ตามแบบมือ มันพาไปเด้อตามแบบ
หรือว่า หรือว่าเจ้าเคยเฮ็ดตอนไปอยู่
บ่ ป้า สิไปสมัครเป็นแม่ครัวซะซั่น
เนาะ
เงินเดือน4 ล้าน ไปก่อนได้เลยคันใด
อยู่ละบ่แม่นพวก
ผู้สวยเด้ ผู้สวยสิ3
อะ
ล้าน
มื้อยังไรห่างพี่น้องมื้อนี้ก็กินข้าวแลงนำกันเนาะเมนูเฮาก็ คือเห็นนี่แหละ เผาปลาแล้วก็บ้านหนึ่งมะนาวเนาะ
ช่วงนี้หน้าฝนปลามันสิ
แบบพัน กระปุด
มันเนาะ
มันแล้วก็บ่มีกินนะ
อืม
บ่มีกินสาบ
บ่มีกินบ่มีกินโพงอันนั้นโพงหนามโพง
อืม พวกกินน้ำกินหยัง
นั่นนี่นะ เอาละพาจากพี่น้องเจอกันที่ไหนพี่หนาเด้อสำหรับที่
แซ่บ
บ๊ายบาย
นี่ก็ ปิดไว้เพียงเท่านี้แหละบ๊ายบายพี่น้อง
บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ
ฝากนี่เด้อพี่น้อง ขอบใจอ้ายเอื้อยมา อยู่นำก็บ่มีก็ บ่มีเอื้อยรัดก็บ่มีคนอันนี้
ขอบใจน้องๆเนาะ
พอได้มาอุ่นเนาะ
ที่ตอนรับอายๆเป็นอย่างดี
สมว่าคนเฮ็ดกินอะดิ
เจ้าหน่อยว่าถามหาเบาสุกเบาสุกอัน
อาบน้ำ
อาบน้ำเนาะเจ้าหน่อยเพิ่นมาเฮาก็กินถ่าพี่น้องจงไว้ให้เพิ่นอยู่พี่น้องยังมีอยู่เนาะจงไว้เพิ่นต่างหากแม่น
ยังปิ้งอยู่
เดี๋ยวเจ้าหน่อยตัวนั้นก็เอาไว้ให้เบาสุกมาเนาะ
อืม แซ่บ
แซ่บ